แม้คำว่าเจนะครับหรือจ้ายเนี่ยจะมีรากศัพท์มาจากภาษาจีนครับแต่เทศกาลกินเจนะครับแบบที่งดเนื้อสัตว์พร้อมกันทั่วประเทศเนี่ยกลับเป็นเอกลักษณ์ของประเทศไทยโดยเฉพาะเลยครับมีเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งนะครับที่เล่าต่อๆกันมาอย่างแพร่หลายเลยครับในช่วงศตวรรษที่ สิบเก้า หรือในช่วงรัตนโกสินทร์ตอนต้นนะครับสมัยรัชกาลที่สามรัชกาลที่สี่มีชาวจีนฮกเกี้ยนครับที่อาศัยอยู่แถวจังหวัดภูเก็ตนะครับซึ่งในขณะนั้นเนี่ยภูเก็ตเนี่ยถือได้ว่าเป็นเมืองท่าที่มีเหมืองแร่และแรงงานจีนจำนวนมากเลยครับพวกเขาครับต้องประสบกับปัญหาโรคระบาดร้ายแรงที่ฆ่าชีวิตผู้คนเนี่ยไปเป็นจำนวนมากเลยเพื่อหาทางคลี่คลายปัญหาครับชาวจีนท้องถิ่นนะครับจึงได้ทำการเชิญนักพรตเต๋าครับมาจากเมืองจีนมาเพื่อทำพิธีถือศีลกินเจตามแบบแผนโบราณเพื่อชำระร่างกายของชุมชนครับและอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลนะครับให้แก่องค์เทพเจ้ามีการอัญเชิญเทพนะครับที่ชื่อว่าหยกอ๋องฮุกโจ้และชาวบ้านเนี่ยก็เข้าร่วมพิธีด้วยการงดเนื้อสัตว์งดของคาวงดอบายมุขเนี่ยต่อเนื่องกันเป็นเวลาเก้าวันเก้าคืนครับหลังจากพิธีกรรมเสร็จสิ้นนะครับโรคระบาดเนี่ยก็ค่อยๆสงบลงครับชาวบ้านก็เชื่อว่าอาจจะเป็นผลบุญจากการถือศีลกินเจก็ได้จึงได้เริ่มจัดเทศกาลกินเจประจำปีทุกปีครับกลายเป็นประเพณีที่สำคัญของชาวไทยเชื้อสายจีนในภูเก็ตและยังแพร่หลายนะครับไปยังชุมชนจีนต่างๆครับในจังหวัดอื่นๆไม่ว่าจะเป็นกรุงเทพมหานครหาดใหญ่ตรังหรือระนองครับถ้าในปัจจุบันนะครับเราก็มักจะได้ยินชื่อเสียงของเรื่องประเพณีการถือศีลกินผักของชาวภูเก็ตใช่ไหมครับซึ่งประเพณีครับก็ต้องบอกเลยว่ามันเป็นประเพณีเฉพาะของชาวภูเก็ตเลยครับแม้แนวคิดนะครับจะมีความคล้ายๆกับการถือศีลกินเจแต่เทศกาลกินผักภูเก็ตเนี่ยจะมีพิธีกรรมที่เข้มข้นมากกว่าครับจะมีการทรงเจ้าลุยไฟแทงปากแหลมเดินบนดาบเพราะเชื่อว่าเทพเจ้าเนี่ยจะมาสิงร่างเพื่อปัดเป่าภัยร้ายครับกลายเป็นประเพณีที่ทั้งศักดิ์สิทธิ์ลึกลับและน่าทึ่งจนชาวต่างชาตินะครับก็เรียกเทศกาลนี้ว่าภูเก็ต vegetarian festival ครับนอกจากนี้นะครับก็ยังมีเรื่องราวของตำนานองค์เทพเจ้าทั้งเก้าครับที่ชาวไทยเชื้อสายจีนเนี่ยบูชาในช่วงเทศกาลกินเจเรียกเป็นภาษาจีนนะครับว่าเก่าอวงไต้เต๋ครับซึ่งแปลตรงตัวนะครับว่ามหาจักรพรรดิทั้งเก้าครับตามความเชื่อของลัทธิเต๋านะครับเทพเจ้าทั้งเก้าเนี่ยคือบุตรทั้งเก้าครับของดาวจิ๋วหวงซิงหรือดาวเก้าจักรพรรดิหรืออีกตำนานหนึ่งนะครับก็เชื่อว่าเป็นโอรสทั้งเก้าของเง็กเซียนฮ่องเต้พวกท่านนะครับมีหน้าที่ดูแลชะตากรรมของมนุษย์ครับกำหนดสุขภาพกำหนดอายุขัยและความเป็นไปของโลกใบนี้ในทุกๆปีครับเทพเจ้าทั้งเก้าเนี่ยจะเสด็จลงมาที่โลกมนุษย์ในช่วงเดือนเก้าตามปฏิทินจันทรคติแบบจีนระหว่างที่เทพเจ้าอยู่บนโลกครับมนุษย์ก็ควรที่จะงดเว้นเนื้อสัตว์บำเพ็ญศีลและทำความดีเพื่อร่วมส่งพลังบุญครับให้แก่องค์เทพเจ้าเหล่านี้และด้วยความหวังว่าองค์เทพเจ้าเนี่ยจะประทานพรที่ดีประทานพรแห่งความเมตตาแก่เหล่ามนุษย์ที่ถือศีลครับสำหรับ